สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินนะครับการเมืองสังคมแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับผมเริ่มต้นทำช่องมาตั้งแต่ต้นปี 2018 นะครับจนเข้าถึงประมาณปลายปี 2019 นะครับผมก็ได้คาดการณ์นะถึงโอกาสที่จะเกิดเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดนะครับที่มีปัญหามาจากเรื่องของโครงสร้างทางเศรษฐกิจนะทางการเมืองสังคมนะครับ มีช่องว่างนะครับมีความถ่างห่างนะครับของความมั่งคั่งนะของรายได้ต่างๆนะครับซึ่งผมก็บอกว่าถ้ามันมี Black Swan หงส์ดำตัวใดตัวหนึ่งนะกระแทกเข้ามาด้วยปัญหาเชิงโครงสร้างของระบบเศรษฐกิจการเงินนะครับหนี้สินปริมาณมากเนี่ยนะมันจะเกิดการทรุดตัวลงนะเกิด global Great Depression นะเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดนะครับ ก็เห็นมาตลอดนะครับตั้งแต่สงครามการค้าในปี 2018 นะครับที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐขึ้นมาแล้วก็มีสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐนะครับ แล้วผมก็มองต่อไปว่ามันยังไม่จบแค่นั้นนะครับมันจะมีปัญหานะเรื่องของเศรษฐกิจการเงินตามมานะครับแล้วมันก็ยังไม่จบอีกนะการเปลี่ยนแปลงในทศวรรษนี้นะครับ 2020 เนี่ยนะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในรอบ100ปีในรอบศตวรรษทีเดียว เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดสงครามการค้าแล้วก็จะเกิดเรื่องของสงครามค่าเงินนะเรื่องของ ปัญหาเศรษฐกิจการเงินนะเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดทั่วโลกนะครับแล้วพอเข้ามาในต้นปี 2020 นะมันก็เกิด Black Swan หงส์ดำก็คือโควิด -19 นะปัญหาสาธารณสุขครั้งใหญ่สุดของโลกนะครับในรอบ 100 ปี นะและสุดท้ายก็เกิดปัญหานะเศรษฐกิจที่ทรุดตัวลงนะเกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอย นะเกิดสภาวะเศรษฐกิจฝืดไปทั่วโลกนะครับ แล้วพอมีการเปิดตัวเศรษฐกิจขึ้นมาใหม่นะก็เกิดปัญหาใหม่ขึ้นมาอีกก็คือเงินเฟ้อนะที่พุ่งสูงขึ้นมาอย่างในสหรัฐก็สูงสุดในรอบ 40 ปีในยุโรปก็สูงในรอบ 30 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหามันยังไม่จบง่ายๆนะทั้งปัญหาทางเศรษฐกิจการเงินตอนนี้ก็มีปัญหาทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกอีกแล้วนะซ้ำเข้ามานะต้องบอกว่ามันมาครบเลยนะครับนะทั้งสงครามการค้าเศรษฐกิจการเงินและทางการทหาร นะก็มีการต่อสู้กันนะในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับในยูเครนนะเป็น ตัวกลางนะครับที่อยู่ระหว่างนะสองฝั่งคือตะวันตกตะวันออก นะระหว่างรัสเซียนะครับแล้วก็ทางด้านสหรัฐและเนโตนะครับ เพราะฉะนั้น นะประเด็นนี้นะก็ยิ่งทำให้นะซ้ำเติมนะครับสภาวะนะต่างๆที่เล่ามาเศรษฐกิจการเงินนะการค้าขายต่างๆนะราคาน้ำมันดิบนะก็จะสูงขึ้นส่งผลให้เงินเฟ้อนะก็ยิ่งหนักขึ้น นะในภาวะที่บรรดาธนาคารกลางนี่ก็ <laughs> อยู่บนทางเลือกที่ตัดสินใจลำบาก นะจำเป็นต้องสู้กับเงินเฟ้อ นะครับแต่ก็ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยยากอยู่เพราะปัญหาหนี้สินที่สูงนั่นเอง นั้นก็นำมาซึ่งความตึงเครียดในด้านต่างๆนะครับแล้วก็มาถึงเรื่องของความขัดแย้งนะทางอำนาจนะทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับซึ่งก็เรียกว่าเกิดนะสงครามทางการทหารนั่นเอง นะซึ่งเราก็เห็นแล้วนะครับนะซึ่งเราไม่ค่อยได้เห็นนะใน นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2เป็นต้นมานะการ บุกเข้าไปเต็มรูปแบบนะอย่างเช่นที่รัสเซียนะใช้กองกำลังทหารบุกเข้าไปในยูเครนนะครับแต่ด้วย ทางรัสเซียมองว่าจำเป็นนะครับเพราะว่ายูเครนเป็นหมากที่สำคัญมากนะเป็นหมากที่รัสเซียจะเสียไปไม่ได้นั่นเองเพราะจะทำให้ดุลอำนาจนะครับในยุโรปตะวันออกเนี่ยของรัสเซียเสียไปและเป็นภัยอันตรายนะที่จะคุกคามต่อความมั่นคงนะเสถียรภาพของรัสเซียนะครับ สิ่งที่ผมยังมองเห็นว่าโอกาสที่จะเป็นไปได้ในทศวรรษนี้นะครับก็คือภัยพิบัติทางธรรมชาตินะครับที่อาจจะตามมาในไม่ช้าไม่นานเช่นกันนะที่ผมเคยเล่าให้ฟังถึงเรื่องของนิมิตพระอรหันต์องค์หนึ่งนะ ก็คือถ้าไทยยังไม่ดูนะลองไปดูแล้วกันนะพระอรหันต์ให้พูดถึงน้ำท่วมภาคกลางน้ำท่วมกรุงเทพนะครับก็เตรียมตัวให้ครบทุกด้านนะครับเพื่อความไม่ประมาทโดยเฉพาะเรื่องของจิตใจ นะหาที่พึ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะที่ถูกต้องนะครับแล้วใช้ชีวิตไม่ประมาทนะครับก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ